สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ โอ้ย แม่งกูเปิดมาไมค์ก็ใครใครช็อตเลย นี่ครับก็จะมาต่อด่านที่สามแล้วครับ ซึ่งอัดต่อจากเมื่อกี้เลย กูยังหายใจไม่ทั่วถึงเลย
ทั่วท้องทั่วทั่วถน
ทั่วถึง
ทั่วถนคือ
<laughs> โอเคครับ เราก็เริ่มด่านที่สามรีบทำให้จบๆไอ้เหี้ยแม่งประสาทจะแดก
เฮ้ย
เฮ้ย มี Boomer จา
แล้วถังน้ำมันเราไม่มีอ่ะ
นั่นน่ะสิ เออ กูไม่เข้าใจ แล้วเมื่อกี้มันมีให้เติมน้ำมันนะเว้ย มันให้เติมทำอะไร ในเมื่อมันมีให้กดรหัส
เผื่อเผื่อเผื่อเราจำรหัสไม่ได้ไงเผื่อแบบยิงยิงอยู่แล้วแบบเอาเฮียกูลืมอ่ะโอ้
อ๋อ ด้วยความประสาทแตกของเราเมื่อกี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้ต้า
แล้วมึงตีทำไม
ไอ้ต้า ไอ้ต้า เฮ้ย
มึงตีทำไมวะ
คุ้มกันดี คุ้มกันดี
ไก่
โอเค
โอ
ไอ้เหี้ย
เอานะ
้
อุ้ย
โอ
ผมนี่กระเด็นเลยครับ
้ โอ้
เอ้ย เดี๋ยวนะ ถ้าใครเคย
เอ้าเฮ้ยโอ้
<laughs> กูจะบ้าตาย เฮ้ย ยิงหน่อย ตรงรูนั่นน่ะ สโมเกอร์
ลูลู
แต่ว่ามองไม่เห็น
I have a ลู
ไหนอะมองไม่เห็น
ด่านนี้นะครับใคร
มืดเลย
ผมว่านะ มันคุ้นๆมากเลย
เอาไปตะบดไปตะบดเฮ้ย
โอ้ยเพิ่งลงมาเพิ่งลงมา Spitter
โดดไปนู่นเลย
เอา เอาหล่นเอา
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ชิบหายแล้ว
โอ้โห
โอ้โหแล้วผมโอ้โห ผมไป
ควายทั้งทีม
ลาก่อย
ควายทั้งทีม
ลา ลาก่อย
ช่วยกูด้วย
ไปแล้ว
ควายทั้งทีม
ลาก่อย
ลาก่อย อ้าว
ใคร
โอ้โดนยันโดนยัน
แล้วมันพิเศษกูอะ กูยังพิเศษพิเศษกูทำไม
ไป มึงเอาละกูเลยออกไป ไม่เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง โอ้
ตายนะครับ โอ้โหมันยังจะรอดอีกนะ
ว่าถังน้ำมันเว้ย
ด่านนี้นะครับ คุ้นๆอยู่ ถ้าใครเคยเล่น Half-Life ก็น่าจะเคย คุ้นไหมพวกมันคุ้นป่ะ เหมือนด่าน Half-Life อะ
ไม่คุณนะผมไม่เคย ออกไป ออกไปจากกู ลบเอาลงไปเลยสัตว์เอาตาย ถังน้ำมันตกใจ
ไอ้เหี้ยมึงจี้ไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยหูหูหู hunter hunter เดี๋ยวผมจะรอไปทุกคนครับ
ครับ กูจะ โอ้ย จะหลุดมือแล้วเย้ย <laughs> มึงบ่นเหี้ยอะไรกันเนี่ย I need some
หล่นไปเลยสัตว์ โอ้โหแล้วผมถังน้ำมันถือไปคนเดียว เออพาฝั่งนู้น
เอาทำไมวะ ซ้ายมีอะไรเปล่า
เฮลพ่อไงสัตว์ กูช่วยยังไงล่ะเฮีย
เซนเซอร์ เซนเซอร์
I need some help กูไปแล้ว
เฮ้ยเกิดแล้ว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 
กูตายพอดีเลย
ชักเกอร์
เร็วเร็วดิเร็วโอ้โห
โอ้
มึงเกิดกูตายอ้าว
ไอ้เย้ย
โ
โอ้โ
ไม่ช่วยกูก่อน
ห
ห
อยู่หน้าห้อง
แล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วมันอยู่หน้าห้องเลยนะเคาะประตูอยู่ไหน
แล้ว
ต้องควายออกเองไม่เป็น
โอ้โหตายแล้วยกทีม
เปิดมาด้วยความตายนะครับแหม
แปลก แปลกใจจริงแม่ง เล่นแมปนี่แม่งต้องตายทุกด่านจริง
เป็นอะไรวะเย้ย
ๆแม่ง กากเอากากเอง
ให้กูไปเล่น ไอ้เหี้ยเกมอื่นยังดีไว้แม่ง โหแล้วแม่งยังมีภาคสองอีกนะได้ข่าว
นั่นเลย ไอ้นี่หิวอยู่ข้างในอ่ะ
โอ้โหเอาไม่ได้
โอ้โห
ด่านนี้ครับมันจะเหมือนกับด่าน Half-Life เลยผมเคยเล่นอยู่
ผมว่าต้องมีคนระวังหลังให้แหละต้องมีคนไปก่อน
โอเคเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว หยุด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 
smoke smoke smoke
เออข้างบนนั่นน่ะกูตายเพราะสโมก อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
เอาผมหนีเลยวะ
อย่าเพิ่งไปนะครับ
มี Boomer หล่นลงมาตรงนั้นน่ะ
เฮียมึงออกมาดิสัตว์มึงอะทำให้กูตาย
ผมรอเองผมรอเองผมรอเอง
มึงดิ ไหนวะ
เอาแล้วเอาแล้ว
เออมันอยู่ไหนวะ
อุ้ยยิงโดนนี่หว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแทงเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแทงเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยโอ้โห โอ้โห
แทงอยู่ไหน
อยู่นี่ไง
อู้แล้วมันออกมาตรงนี้โอ้ my god
เอ้า
ออกมาในห้องเราอะโอ้โหแล้วมันกระโดดไปไหนน่ะ
เอ้า เลย เอามันไม่ตาย
อ้าวโอ้โหอึดชิบหายอึดกว่ากูอีกเอ้ยช่วยกูด้วยกีตาร์ช่วยกูด้วย
โอ้โห Hunter Hunter เยอะ Hunter
อ๋อแต่แต่แต่
กูจะหลุดมือแล้ว
แต่แต่มันปีนไม่ได้ครับมันปีนไม่ได้
ช่วยด้วยกูจะหลุดมือแล้วเฮ้ย help me อ้าวแล้วแทงไปไหนอะ
หืมเลือดเหลือแค่เป็นหนึ่งทันหรือเปล่า
แทงตายแล้วเหรอ
ปีนขึ้นมาแล้วแทงปีนขึ้นมาแล้ว
ไหน
มาเร็วมาเร็วโดดมา
แทงปีนกลับมาแล้ว เอากันแล้ว เวยเนย
โอ้
โอ้โหตามไปแล้วมัน
เอ้า
เฮ้ยกูหิวก่อนแทงกูหิวก่อนโอ้
ตามไปแล้ว
กูโดนเหี้ย
ไปด้วยเฮ้ยกูมาแล้ว
ผู้ชายโดดมาแล้ว
ใจเย็นกูมาแล้ว My Hero
มันตามมาแล้ว
My Hero
โอ
เหี้ยแต่ละคน
้ แม่งเอ้ย
กูว่าแล้วไปกูว่ารีบวิ่งอะนะไม่ไหวแล้ว
โอ้
เฮ้ยผมว่าผมถือสไนด์ด้วย
กูว่าน่าจะเอาลูกซอง
เผื่อมีประโยชน์
ไม่ต้องไปเปิดประตูแล้วนะไม่ต้องไปเปิดประตูแล้วเออเปิดนี่เลย
เปิดเลย แต่อยากรู้อ่ะ
ไปกูก่อนกูก่อนเลยกูก่อนเลยไป
อะไรผมผมส่องให้ผมส่องให้ ปิด safe house ด้วย
อุ้ย เฮ้ยดูปืนดิ ดูปืนดิ
เฮ้ยบาซูก้าเหรอ
เออมัน
ปืนอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะไปเถอะรีบไปรีบไปรีบไป
ปืนอะไรวะครับ อ๋อร้อยนัดร้อยนัดหรือเปล่า
ไม่น่าใช่นะครับ
ตอนนั้นตอนนั้นกูถืออยู่ ไปห้าสิบ
เราจะเล่นไปแบบมาริโอแล้วนะ
โอ้ยเอ้ย Charger ข้างหลัง
มาแล้วถึงแล้ว
เอ้า
เอ้า
ผมขาหักว่ะโดน
<laughs>
โดน
เฮ้ย
โดดข้ามขั้นได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเชลช่วยผม
อุ้ยโอ้โหมีการเล่น launcher เว้ย
เอ้าโอ้ยมึงลงมาช่วยกูก่อนจ็อกกี้เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เออกูรู้มึงไม่อยากไปคนเดียวหรอก
อืม จ็อกกี้ไม่ตายว่ะ
อีกูยังไม่ตายอีก
กินยากาอากาศไอสัตว์ แม่ง เมื่อกี้
เอ้า
อุ้ยไอ้
ผมโดด
ติดมึงเฮียต้าไอ้สัตว์
ตกใจ
โดด
ขอโทษ
ผมโดดข้ามขั้นมาแล้วแม่งติดไง
แม่ง
ไอ้แม่งขาหักแม่งดังกรอก
โอ้
แล้วแม่งลงไปนอน
<laughs> เออเหมือนกูอ่ะกรอบ
เลือดแดงเลย
ไปไหนวะ
เฮ้ยตัวอะไรวะตกใจหมด
นี่ครับคนนี้ครับ
โอเคผมจะใช้ grenade launcher นะครับ
ยืนรอกันเป็นระนาว
จะได้ support ให้ทีมได้มั้งนะ
เฮ้ยผมว่าตรงนี้ต้องมีอะไรล่อแน่เลยเนี่ยมันไม่มีฮิวธรรมดาหรอก
ระวังข้างบนรู ระวังข้างบนรู
เอ้า
เฮ้ยนี่ไงล่ะกูว่าแล้วไม่ได้มีธรรมดา
โอ้โห โอ้โห
ผมว่าทำไมมันวางมันหรูจังวะ ฮิวแม่ง
เออ
อือหืออือหือ บนรูข้างบนรูข้างบนรู
ถังน้ำมันว่ะ
เออ อุ้ย เฮ้ยบูม อืมอืม เฮ้ยช่วยกูด้วยดิเฮ้ย มีฮิวบ้างไหม
ผมมีครับผมมีครับ
มาอ๋อมามาเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้ my god โอ้
เฮ้ยอะไรอะไรทุบอะไรทุบมา
my god Hunter
ยิงใครเนี่ย
แม่งเอ้ยสัตว์
Spitter Spitter
ระวังระวัง
โอ้ยอย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไป
ขอฮิวก่อนครับขอฮิวก่อน
รู้ต้องหิวเหมือนกันไม่ไหว
โยนถังน้ำมันเล่นแล้ว
อืมโหนี่ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยเนี่ย โอ้โหอะไรเนี่ย
โอ้โหห้องคุ้น
โอ้ยมีทางไม่แยกว่ะผมว่า
เอาแล้วไง
โอ้โหแม่งโอ้โห
<laughs>
เข้าคิวไม่ทันเลยทีเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเปิดดิ
โอ้โหวีด
ปิดดิ
ปิด
โอ้ปิดไม่ทัน ถังน้ำมันอยู่ข้างหน้ามัน
มาแล้ว
แล้วถ้าประตูเนี้ยวะ โจกี้
โอ้โห รู้หรือยังรู้หรือยัง
งั้นอีกประตูดิ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ทางจริงแน่นอน
ไปแล้วโอ้โหเยอะอยู่
ไม่แล้วถังถังน้ำมันอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เอาไงอ่ะ
กูเองกูเคลียร์เองกูเคลียร์เอง
ผมไม่เอาแล้ว
โอ้โหแล้วไม่ให้เลือกหลายทางด้วยนะ
ปิดประตูไล่สัตว์ เอา Hunter อยู่ข้างหลัง โรเชลโดน
เอาไปช่วยมันดิไปช่วยมันไปช่วยมัน
โรเชลโดน โอ้โห
ช่วยมันเร็ว
ช่วยผมก่อน เห็นผมมะเนี่ยเอ้า
เดินหนีฟิว
ไม่ไม่ ไม่ไม่มาช่วยโรเชลก่อน
ปาระเบิด ไม่ช่วยกูก่อน
<laughs>
โอ้โห แล้วแม่งคว้าง
รอแป๊บ
Molotov ขึ้นมาข้างบน
รอไฟดับแป๊บ
ปาเอ้ย
<laughs> ไม่ใช่ความผิดกู
โอ้ยแปดสิบเจ็ดสิบหกสิบ
มามามากูช่วยในกระทั่งไฟนั่นแหละ
ให้ไวให้ไว
เร็วเร็วดิเร็วดิเร็ว
โห
โอ้โห
เออ
ยอมเสียเลือดเลยเนี่ย ยอมเสียเลือดเลยโหแล้วสามประตูอีกแล้ว
โอ้โห
มามากูซ้ายเองเขาเรียกว่าซ้ายมันโหแล้วมันกระโดดจะทันปะเนี่ยซ้ายเขาว่าเขาว่ากันว่ามันจะดีเฮ้ยดีว่ะไม่มี
กูอยู่กูอยู่กูอยู่
ไอ้ไอ้ไม่มีเราประตูอื่นไหม
เฮ้ยแต่กูสงสัยว่ะขี้สงสัย
ลองทำเหี้ยอะไร
กูขี้สงสัย
ส่ง
เฮ้ย
ว่ะ
เจอวีดบอก เอาเลยบอก
ขี้สงสัยว่ะ เฮ้ยแล้วกูกระโดดออกมาทันปะเนี่ยไม่มีที่กั้นเนี่ย
<laughs> มึงก็ต้องเสี่ยงนะถ้าจะโดดอ่ะ
เกิดเกิดอะไรขึ้นฝากลุงเมียกู
กูเองกูก็ต้อง
เอ้า
เอาโอ้โห
เอาไป
สองคนเลย
โอ้โห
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 โคตรอันตราย
นี่แหละครับคอนเซปต์ด่านไอ้เนี่ย
โหอย่างนี้เลยนะ อย่างนี้เลยนะฮะ
อ่ะอันสุดท้าย
อย่างนี้ครับคอนเซปต์ด่านต้องอย่างนี้
กูเอง
อ่ะ
อ่ะกลับ
สุดท้ายครับ
มึงบ้างแล้ว
เหลือมึงคนเดียวอ่ะ
ก
มึงบ้างแลู้ว
เองเหรอกูเอง
<laughs> มึงบ้าง
โอ้โห
มึงบ้างครับ
อยู่เป็นเพื่อนกูนะมึงอ่ะโอเคไหม
ไม่รู้ ไม่รู้
เอ้า
<laughs> แม่งคอนเซปต์เดียวกันเลย
ทางเหมือนกันนี่วะ
<laughs> โอเคแสดงว่ากูเลือกถูกแสดงว่ากูเลือกถูก
ก็นึกว่าจะมีอะไร โอ้โหโอ้โห
ผีเข้าผีออกผีเข้าผีออก แอบแอบ
กลับเข้าไปในห้องเลย
แสดงว่าผมเลือกถูกนะครับโอเค
ไปครับรีบไปครับ
ไปไป ไปครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว
มา
เร็ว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 
โอ้โหแล้วแม่งดูดิ
ไหนวะตรงทางทางนี้เหรอ ปิด
ไปโอ้โห
ทางนี้ทางนี้
โอ้ยอุ้ยอุ้ยปิดก่อน
ไปเอ้าแล้วปิดประตูทำไม
เอ้า อะไร
<laughs> โคตรเปลืองเลย
บ้า
ปิดประตูทำไมวะ
เฮ้ยกูมีอันนี้อยู่อ้วก Boomer ครับ
เดี๋ยวเพิ่งปลาเพิ่งปลาปลาใส่ตัวใหญ่ๆด้วย
เอ้าโอ้ติดผีโทษโทษกำโทษ
โอ้โห โอ้โห
อืม ปืนกูจะหมดอยู่แล้ว
ลงแล้ว
มีถังน้ำมันมาบ้างไหมเนี่ย
เอาใครโดนป้ายแดงเรียบร้อยครับ
เอ้า กูขอโทษกูขอโทษ
จำชื่อนี้ไว้นะครับใครที่เล่น stream กับเขานะฮะ NightHorror นะครับผม
ลงมาดิ
อย่าไป add อย่าไปเล่นนะฮะอย่าไปชวนเขาเล่น
ลงดิวะ
Left four Dead นะครับผม
ลงสักทางกูของขวา
โอ้แล้วไม่มีประตูอีก
โอ้ยวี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 
อุ้ยวิท วิทวิทโอ้โหมาแขก
โอ้
วี ไอ พี วี ไอ พี
โอ้โห
เอา Charger อยู่ไหน
ชาเจอร์บอก Charger บอก อืออือ
เฮ้ยเฮียโอ้ยช่วยกูด้วยโอ้ย
มกสมกโอ้โหมก เฮ้ยอย่าเข้าไปใกล้มันเข้าไปใกล้มัน
อย่ายิงมันอย่ายิงมัน
เอาถูกเฉย
เอาตรงนี้แหละเข้ามาเร็วเข้า
เอา
เอามา
มา
โอเคโอเคกูไม่เสียอ้าย
ดิ
เอา
อย่าปิดดิเฮียโอ้ เฮ้ยโอ้ล่วงเลยชิบหาย
ปล่อยเพื่อนคนเดียวเลยเลยเชียว
เอ้ยตรงตรงตรงนี้เป็นแดงๆนะเว้ยอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
เร็วเชียว ไปถังน้ำมัน
เฮ้ยมัน
มาผมเองครับประตูนี้ฮะ
เอ้ยกูอยากได้ปืนอ่ะ
ผมไม่อุ้ย
โอ้
โอ้
โอ้โหวี
อยากได้ปืนบ่
ไอพี
เฮ้ย
วี ไอ พี อีกแล้ว วี ไอ พี อีกแล้ว
เนี่ยผมเปิดเองครับผมเปิดเองผมเปิดเอง
อ่า
คุณตาถอยไปครับหลบไปครับหลบไปครับ ให้ขอให้ทีมมาครับไปเคลียร์ครับ
<laughs>
กูว่าตัวกลางแน่เลย
มึงไม่ได้ช่วยเลยเลย
อ่ะประตูตรงกลางครับทีละคนเลย ทีละคนเลยมาประตูสุดท้ายต้องกูเว้ยหล่อๆไอ้เหี้ย
มึงไม่หล่อหรอกมึงเพื่อนไปมึงไม่หล่อเลย
รู้หมดแล้วไอ้สัส
มามาเหี้ยกูลอยแล้วเหี้ยเอาเปิดไม่ได้เออ โหเยอะเอ้าปิดทำไม มามามา
ปิดแม่งไปคนเดียว
โหมันไม่มีอะไรมาคนเดียวได้เฮีย เอ้ยเอาถังน้ำมันมาวะเผื่อเจอปืน
เอามาครับเอามาฮะ
เออ
อะไร
เอ้ยมีฮิวเว้ยมีฮิวเว้ยเก็บไปเก็บไป
โอ้โหใครวะนั่น
โอ้โหวีดวีดวีด
โอ้โหผมตกใจปลาถังปลาถังน้ำมันอัด
โอ้วิทอีกแล้ว โอ้โห
ดียังไม่หล่นลงไปข้างล่าง
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
บ้าเอ้ย อือ โหแล้ววิ่งอยู่ข้างนอก
อยู่ทางไหนวะ
โอ้วิทอะวิทอะเอาวิทอะเอาวิทอะ
โอ้โห โอ้โห โอ้โหแล้วมันเดินอยู่รอบๆอ่ะ
โอ้
ทางทางขวานะทางขวานะ
อุ้ยไอ้เหี้ยไปเปิดไฟใส่ไหมอีก
ไม่ใครยิงอ่ะเอ้าโรเชลยิงบอก
อ้าว
ไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ยิง
เฮ้ยเคลียร์ผีก่อนนี่เหี้ยแม่งเยอะว่ะ
ผมกล้าผมเริ่มมีถังน้ำมัน
อุ้ยโอ้มีฮิว
มีอาก้าวะ
เร็ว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 
เว้ย อุ้ยไอ้เหี้ย Spitter ข้างล่างช่วยยิงทีโอ้อุ้ยแล้วกูโดนดันไอ้เหี้ย
โอ้โห <laughs>
เพื่อนแม่งดีชิบหายเลย
โอ้โหแล้วเป็นทางดังอีกแล้วอะทางไอ้นี่อีกแล้วอะ
อีกแล้วเหรอ
โอ้โห
ผมว่ามันต้องมีอะไร
เอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า นั่นไง
ไปช็อตไฟฟ้าช็อตไฟฟ้าช็อตไฟฟ้าช็อต
แล้วมึงเข้าไปแล้ว
กูบอกอย่าเพิ่งเข้า กูไม่มีปืนแล้วเนี่ย
ไฟฟ้าช็อตนะช็อตตายเลยนะ
ผมมี
ไว้ถังน้ำมันผมว่าไปด้วยไม่ได้แล้วหรอวะ
ผมนี่เอ้ยเอาไว้ตรงนี้ก่อนเอาไว้ตรงนี้ก่อน ผมว่าเหนียวไก่เลย
ไฟฟ้าช็อตนะครับไฟฟ้าช็อตนะครับ
ไม่
แล้วมีมี Molotov อะผมว่าต้องเอาแล้วแหละผมว่าต้องเอาแล้วแหละ
อาจจะไม่ผมครับ ฮะ
เฮ้ยแล้วใครเก็บอันนี้กูอะ
Molotov ผมว่าต้องเอาแล้วแหละ
เฮ้ยอย่าพึ่งดิ ผมมี Boomer jar อยู่นะครับ
ผมหยอด โอเคโอเคเอ้ยหลังหลังหลัง
เฮ้ยอะไร
โอ้โหแล้วมันมาเรื่อยๆอ่ะ
มามากูปานี่ไปแล้ว โอ้ยเราต้องไปกดนั้นป่ะ
ใช่ฮะเราต้องไป
มาเดี๋ยวผมถือถังมันเองปืนผมไม่มีอะไรอยู่แล้ว
สสัญญาณมันดังแล้วอ่ะ
นั่นดิอุ้ยไอ้เหี้ยช่วยด้วย
อุ้ยเฮ้ย
ช่วยด้วย
โดนโดนโดนทั้งตัวเลย
ต้นตอข้างบน เอ้าติดกงอีกเฮ้ย นี่นี่มันอันนี้มันทางเดิมมันกลับไปทางเดิมอ่ะเราต้องไปทางนั้นจริงๆว่ะ
ไปเดี๋ยวผมไปเองก็ได้ทางนั้นอ่ะ
ผมว่าน่าจะไปหมดเลยป่าวะประตูตรงไหนมันจะเปิดก็ไม่เข้าใจ เอ้ยกูเอ้
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
Spitter Spitter Spitter
ยขอขอไปเอาปืนตรงนู้นได้ป่ะ
อาก้า
ผมผมเออผมไม่มีปืนแล้ว
โอเคโอเค
ผมกันด้วยนะฝากลูกเมียผมด้วย
โอ้
ไอ้เหี้ยกูบอกฝากลูกเมียหน่อยตัด
เอาเปลี่ยนแม็กอยู่
คุยเอ้ยโอ้โหขอบคุณครับ
อู้แล้วใครป่า
ขอบคุณครับดาว
เอาเราเสียไม่เดินลงไปเดินลงมาช่วย
เอาแล้วไม่เชื่อ โอ้โห
เอารถ
โอ้
ไอ้บ้าเลย
โอ้โห
อัดอัดเลยบ่
โอ้โรเช ล โรเชลลูกลูกเป็นไรมากวะลูก
ลงกูลงไปช่วยเองกูลงไปช่วยเอง
ไม่เป็นไรเว้ยถ้าตายกูมีที่ปั๊มหัวใจอยู่ตรงนี้กูทิ้งไว้อยู่ เอ้าแล้วถังน้ำมันน่ะพวกมึงยิงไปแล้ ว
อ้าวใครยิงอ่ะ
ไอ้โมโลทอฟเมื่อกี้ไง
ไอสัตว์เอ้ย
ใครแม่งป่าลงมาวะ
แม่งเอ้ยเย็ดเป็ด
ไม่ใช่กูแล้ว
ผมไปเองผมไปเอง
ไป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 กันหมดเนี่ยแหละไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยจมจมผมจมผมจมโอ้โอ้โอ้
อุ้ยอุ้ย hunter hunter
ผมจมผมจมน้ำ
เอามีจมน้ำด้วยเหรอ โห แล้วกูจะมีสมาธิคิดไหมเนี่ยอ๋อมันมีมันมีอันนี้อยู่เงา
อ๋อมันเป็นรูมันเป็นรู
อืมกูลุยเป็นแลมโบ้เลยสัตว์มามา
ระวังนะระวังนะ
ครับครับอุ้ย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 มันเป็นห้องเหมือนห้องกระจกเลยอะ ไอกระจกแดงๆอะเหมือนเลยอะเราต้องวิ่งกระโดดว่ะ โหแต่ผีเยอะอย่างนี้ ระวังระวัง
โอ้
อุ้ยนั่นไงนั่นไงกูบอกอยู่ ระวังระวัง
เป็นกระจกเป็นกระจก
อุ้ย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 ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
โอ้
โอเคถึงแล้วเว้ย
มาแล้ว
ปิดสัญญาณ
machine gun machine gun คุมเลยคุมเลยคุมเลย
เฮ้ย
ไม่มีใครสนใจผมเลย
อ้าวเชี่ย
ว่าเอ้ย
แป๊บนึงไปไม่ได้ว่ะ
เอง
มาช่วยแล้ว
ไปเลยก็ได้ไปเลยก็ได้ไปเลยก็ได้
เฮ้ยมึงมาคุม
ไม่ไม่ไม่เราต้องไปด้วยกันเราต้องรอด
machine gun ไปมึงคุม machine gun
แม่งเอ้ย
น็อตไปคุม machine gun ดิ เดี๋ยวช่างแม่ง
โอ้โหเลือดผมเหลือน้อย
ไอ้กูมีเลือดมามาเลือดมามาเร็วมาเร็ว
มามีฮิวครับโซเชลปล่อยแม่งไอ้เหี้ยเอ้ย
มาฮิวมาโฮมาฮิ ว
I need some help
เอ้ยไปช่วยมันหน่อยไหม
ผมว่ามันไม่ช่วยมันก็ไม่ผ่านว่ะผมไปเองเอา
มีอะไร
ป่ะป่ะผมไปเองไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุ้มกันทันที
แล้วปืนมีให้มาทำไมวะเนี่ยไม่ได้ใช้เลยเนี่ย มันร้องไห้ในไหนวะ
เออกูมาช่วยแล้วไอ้เหี้ย
Somebody help me
แม่งเอ้ยทำตัวเป็นภาระอีกเหรอ
ร้องอยู่นั่น โอเคฮะ
เฮ้ย มันจะยิงทำไมเนี่ยเฮ้ยตั้งนานไม่ยิง
เฮ้ยเฮ้ยใครใครอะไร
เฮ้ยโชว์
โชว์
นี่ระยะไกลสัตว์
โดนกูไง
เฮ้ยฆ่าตายดิ
เอาทุก ทุกอย่างก็มีเสียสละอุ๊ยอุ๊ยของแล้วเว้ยมึงจะเอายางล้อรถมาทำไมวะ
ครับผม
เฮ้ยใจหมด
อยากได้ปืนใหม่มากเลยอ่ะกดให้ผมทีดิ
ไอ้เด้งขวดมันเด้งขวดมาให้เราอะ
เฮ้ยขอลูกซองโอเคขอบคุณครับ
มีลูกซองสองอัน แล้วกูเอาด้วยดิ
มันเด้งขวดมาให้เราครับ
อ๋อ ครับ
อ่าลูกซองหมดเลยอ่ะ
อือฮึ
แล้วกระสุนกูจะหมดแล้วอ่ะ
อ่าเอาปืนผมไปก็ได้อะ อันนี้นี่นี่ไปไป อ่าทิ้งอะไรเนี่ย
Thank you
ฮ่า ไปเลยเหรอ โอ้โห
โอ้โห
ปิดเลย
เซอร์ไพรส์
ปิดปิดอัดนะ ปิดอัด
อ้าจะไปทำกู
เอ้า
เฮ้ยชักเกอร์อยู่ไหน โอ้ประตูแม่งก็พังแล้วด้วย อ้าว
เอาเอา
อีกแล้วเหรอ
ชักเกอร์ชักเกอร์ชักเกอร์
โอ้โหแล้วตรงนี้
โอ้ยเมื่อกี้ผมโดน smoke ว่ะ มากูออกเองเฮียเอ้ยแม่ง
ผมผมถือถังน้ำมันอยู่
ติดไข่
โอ้ย Boomer วี ไอ พี อื
โอ้โหเอากำแพงเอากำแพงเลยมันปัดไม่ได้จู
ม
เอ้า นึกว่าปัดได้
ทำไมแล้ว
โอ้ยเรื่องนี้พัดลมอะไรอ่ะ
เฮ้ยผมว่าเราต้องลอยเราต้องลอยขึ้นไปว่ะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
ลอย
โอ้ยโอ้ยเอ้าเลือด
เนี่ยลอยเลย เดินรถปะ
อุ้ย
เฮ้ยอย่าลอย
อ๋อเราฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองอะไรเล่นอะไรหน่อย เอาไม่ลอย
เฮ้ยลงมาเลือดลดนะเว้ยมึงดูเลือดกูดิ
รถรถรถผมรถมาแล้วเมื่อกี้
อืม
มันขึ้นทางไหนอะทางนู้นปะที่มีรูอะ
อย่าอย่าอย่าขึ้นผมว่าไปตรงผมว่าไปตรงอย่าอย่า
เฮ้ยเฮ้ย
น่ามีรูน่ะ
เฮ้ยเลเซอร์เป็นห้องเลเซอร์อ่ะอุ้ย
มันหลอกมันหลอก มันหลอกมันหลอก
ข้างล่างเป็นเลเซอร์ดูดิ
เฮ้ย
ผีโดนเผามันเลยอ่ะ
โอ้
อุ้ยแล้วกระจกจะแตกไหมเนี่ย
ไปละ
ทีละคนทีละคนเลย
เฮ้ย
กระจกแตกแตกบ่แตก
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยเสียวชิบหายเลย
อย่าเล่นดีครับ
หรือว่ายิงมันจะแตกวะ
ไม่แตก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 
โดนโดนกำแพง
ไม่แตกเว้ย
ไม่แตก
เอ้าเฮ้ยข้างหลัง
ไอ้ชี้
เอาเออ
เลือดเลือดเลือด
ตุ๊ด อ้าวชิบหายเออกูไม่ใช่สไนเว้ย
โอ้ดีนะผมเอามา
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเฮ้ยมีฮิวอ่ะขอขอ
ดูแม่งเลย
ไม่ไหวจริงๆอีกอันให้อีกอันฮิวให้ตุ้นหน่อยอ้าวมึงฮิวเอง ฮิวฮิวมาหน่อยมันคือ อนาคตของชาติครับ
ปีนขึ้นมา
เดี๋ยวผม
เก็
เก็บที่ปั๊มหัวใจเอา
ไม่มีอะไรนะ
กดไปก่อน
มีว่ะ
ก่อนดีกว่า
เฮ้ยอย่าเพิ่งกดนะ
ดูนะครับ
โอเคครับกดเลย
ครับ
อย่าเพิ่ง
ไปมีฮิวครับโอเคผมได้ละ
ไหน อ่าอ่าอ่า เก็บไว้เก็บไว้
ไป
ฮ่าโอ้โห
โอเค
อะไรอ่ะเอ้ยมึงใจเย็นดิ
อะไร
ผมเข้ามาเลยดีกว่าผมว่ามันให้กดมันคงยังไม่มีอะไรหรอก
อ้าว
แน่ใจปะ
ไม่ใช่ห้องมาบีบกันนะเว้ย
เปิดทางนี้เปิดทางนี้เปิดข้างหลังมึงอ่ะ
อ๋อนี่โอ้โห
โอ้โห
โอ้ย
เลเซอร์นี่หว่า
โอ้โหหมอบเลย
โอ้ โห
ก้มแล้ว
ผ่อนพ้นปะวะพ้นเว้ยพ้นพ้น
อุ้ยเส้นผมกู ก
<laughs> ดีผมไมู่มีผม
โอ้โห
กูไม่มีผม
โอ้โห อย่างกับ Resident Evil
ลบลบลบ
โอ้ยกระโดดกระโดด กระโดด
กูมีกระโดดด้วยเอ้าเอ้า
โอ้โห เอา โอ้
เอ้า
โหโอ้โห
ไม่ไม่
โอ้โหมีซิกแซกซิกแซกบอกซิกแซกบอก
เนี่ย โอ้โห ชนชน โอ้โห โอ้โห
บ้าเอ้ย
โอ้โหไอ้นี่สเมลไอ้นี่สเมลบอก
ว่าจะโคตรชั่วไม่โปรจริงทำไมโอ้โ
ไอ้นี่ส
โอ้
หไปแล้วหนึ่ง
ใครจะไปผ่านไอ้
ใครจะไปรอด
บ้าเอ้ย
ใครจะไปชนะวะ
อีห่า
โอ้โหเริ่มใหม่บอก
ผมว่าเราต้อง
เดี๋ยว
โอ้โห
โอ้ โอ้ย ทำไมมันไม่วาร์ปเหมือนด่านแรกวะ
โอ้
นั่นดิ
แม่ง
โอ้ยกูจะเล่นคนละเกียนว่ะ
แม่งเอ้ย
กูละเกียด กูประสาทจะแดกไอ้เย้ย
โอ้
หุ่นเริ่มเหมือนแต่แรกว่าตาย
ตาย ตายแล้ว
คนคนสร้างด่านแม่งต้องการอะไรวะโอ้โหแล้วต้องหืม
ผมไม่ต้องไปเปิดประตูนี้
ฮ่า
ผมผมว่าก็จะกว่าจะผ่านน้อง Boomer มาอีกแล้วอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
เอาเอากูโอ้โหยิงทำไมอ่ะ
ไอ้โลเชลไอ้ เหี้ย
ยังจะมีหน้ามาช่วยอีกนะ
อ้าว เป็นไร เป็นไร
เดือดมานั่งไกล
เอ้า มึงชอบ ไม่ไง
เอากูเป็นอะไร ช่วยกูด้วย
โอ้โหโรเชล
อีโรเชล
บ้าเอ้ยโลเชลต้องไปนู่น
เออนี่ซัมนี้
โรเชลแม่งโดดข้ามกูไปเลยอะ
แล้วไฟตรงไหนเลยมันกระพริบ
โอ้โหแล้วไม่ตามมาแล้วผี
ผีมันโดดลงข้างล่างหมดเลย ทุบทุบผีทุบ ผีทุบ ล่วง
เออ
โอ้โห
โอ้แล้วไม่ขาด
เดี๋ยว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 
เอา
ไอ้ Smoker มัน
เอ้ย Smoker Smoker แม่งมาเป็น
มันมันไหลลงมา
แม่งมาเป็นพระเจ้าอะไรอย่างเงี้ย
เอ้า Smoker ลงมาข้างล่าง
มันไฮดรอลิกลงมา
เอา
เอา
เอาเดินล่าง
เดี๋ยวเลย้
โอ ย อันนี้ไปรีบไปเร็ว โอ้โหมึงยิงยิงลงไอ้เกิดกูเกิดกูเกิดกูเกิด
ใครเกิดแล้วใครเกิดใครเกิดแล้วใครเกิดแล้ว
กูละเครียด
เกิดมามีใครหรือเปล่าปิด
อุ้ยแล้วเราต้องเผชิญหน้ากับประตูนั่นอีกเหรอวะ
เอ้า
แล้วไปแล้วไปแล้วรีบเปิดรีบเปิด
ลองมีมีมีแขกพิเศษมาแล้วใครวะ
โจกี้เปิดเร็วเปิด
โจกี้
เปิดก่อนเปิดก่อน
อุ้ย อุ้ย
ปิดประตู
เอ้าตัวโดนไอโรเชลโดน โอ้ย แม่ง
Hunter Hunter บินบิน
โอ้โหแล้ว ผมว่าไม่ได้ตายเพราะผีแต่ผมอะ
ไม่ตั้งใจ
ผมต้องมาสุ่มห้องนี้อยู่เนี่ย
อืม
ทางเดิมเปล่า
ดีนะเอ้ยกูว่าซ้าย
ทางกลางเปล่า โอ้โห
ซ้ายซ้ายซ้าย
เจอกันอีกแล้ว
ประตูเดิมอ่ะประตูเดิมอ่ะซ้ายปะวะ
เจอกันอีกแล
เดี๋ยวเอาระเบิดก่อนระเบิดก่อน
้ว
ตามมาระเบิดนะครับ
ประตูเดิมประตูแรกกับกลาง เดิมทางนี้นะ
แล้วมันเดินเลี้ยวมาทางนี้วะ
เดิมทางนี้นะ
ผมเองผมเองผมเอง
เปิดเลย
เปิดเลย
โอ้โหแล้ววีดวีดโอ้โห
เอ้า
เอาอีโรเชล
ไอ้โล ไอ้เหี้ย
โอ้โหแล้ว Boomer
มึงบ้าบ่ โอ้โห มันโคตรสร้างกระแสเลยตัดเอ้ย
มันมัน
โอ้ ย
มันต้องการเหนียวไก่คือ
เนื้อไก่
นิ้วไก่
เนื้อไก่บ่
นิ้วไก่อะไรวะ
วันนี้ผมมีอีกอันหนึ่งนะเนี่ย
หูยเปิดมานี่เครียดเลย
โอ้โหแล้วแดงเนี่ย
โอเค ถูกอันแล้วเปิดไฟเลยเหรอ
แล้วผมเดินเท้าอ่ะ ผมขอพิวหน่อยดิอู ผมขอพิวหน่อยผมขอพิวหน่อย
เฮ้ยเนี่ยมีมีไวก้าข้างหลังมึงไง
ขอพิวหน่อย โอ้ย
แป๊บแป๊บ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห เฮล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  โอ้โห โหไอเป็นหมู่คณะ
<laughs> เนี่ยมีไวก้านะไง
หัวต้องเฮ หัวต้องหิวแล้วแหละ
ตรงโต๊ะตรงโต๊ะ
ไหนวะ หิวก่อน
อะไรเลย
เนี่ยมีอะดรีนาลีนครับอีกโต๊ะหนึ่งครับ กินยาด้วยเยี่ย
โอเคครับ
มีอะดรีนาลีนไปเก็บคนหนึ่งครับ
โอ้ย
ไอ้กูเก็บเองเก็บเองอะดรีนาลีนนะ
เออ
ไหนวะครับ
เออทำไม
อ๋อเนี่ย
นั่นแหละครับ
ไหนอะ
อ๋อผมมีแล้วนี่หว่าผมมีพิวแล้ว
กูให้มึงเองฟิว
ลงไปเลย
แอบหาพ่อ
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่าแล้วตรงนี้แม่งเป็นเหวแล้วอ่ะเป็นเหวแล้วว่ะ
แล้วหิวแล้ว เอ้า
แอมดาว
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเราช่วยก่อนไอ้มีฮิวอยู่อันนึงอ่ะ
ได้แล้ว
<laughs> เก็บไว้เก็บไว้
ผมเอาแล้วกัน
อ้าว
ผมเองผมเอง
ไม่เดี๋ยวฮิวโรเชลก็ได้ฮิวโรเชลมันเป็นกองกำลังฮิวให้มันหน่อย
มันเปิดระยะไกลได้ป่าวะ
เฮ้ย Boomer เออโอเค
มันเปิดไกลๆได้ป่าวะ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องเข้าไปจริงๆว่ะ
ไม่ได้ใกล้ๆ
เกมบังคับ
โอ้โห ตรงกลางเหมือนเดิมหลังหลังหลังจ็อกกี้จ็อกกี้
เออโจ๊ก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 
โรเชลอยู่โรเชลอยู่
โดนมาหรือเปล่าโดนเราเชียว
บอกแล้วโรเชลเป็นกองกำลังฮิวให้มันหน่อยก็
เอาปะห้องเดิม
ผมว่าห้องกลางว่ะ
เฮ้ยห้องเดิมห้องเดิม
เอ้าห้องเดิมเว้ย แสดงว่ามันเซตมาเหมือนเดิมแล้วนี่หว่า
ใช่เฮ้ย
เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
คนหล่อเกิด
ต่อที่อะไร
โอ้ยไม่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 ใครครับ
ไม่ไม่ผมมั้ง sorry sorry
หนักเลยฮะหนักเลยฮะ
เกอร์
หนักเลยเหรอ
เกอร์มาเกอร์
หนักเลยครับหนักเลยครับ
ฮะ
หนักเลยครับ
หนักเลยเหรอ ขอโทษครับ หายยังหายยัง
อย่างฮะ
โอ้ย
โอเคฮะโอเคโอเค
อ่า
อ้าวเป็นอีกแล้วโอเคหายแล้วโอเคเป็นอีกแล้ว
เอ้า
หายแล้ว
<laughs> นี่กูจับจับปล่อยปล่อยจับจับปล่อยปล่อย
ให้มันเป็นดับดับอะ
<laughs> โอ้ย sorry sorry ครับยังหาที่ซื้อใหม่ดีๆไม่ได้
ฮะต้องไปที่เกมฟิลลิ่งฮะไม่ใช่
โอ้เอ้ยก็ได้นะ
โอ้โหสปีดสปีดเดอร์
มีปืนอยู่ในตะกร้า
หายช็อตยังครับ
อ๋อเป็นแอค โอเคครับ
โอเค